สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ ตอนนี้ก็ มีต้น นกน้อยนำโชคใบด่างนะคะ ก็กำลังออกดอกนะคะ แต่มีไม่มากแล้วนะคะนี่ค่ะ เหลือต้นแม่นะคะ ก็เดี๋ยวจะย้ายใหม่นะคะ เพราะช่วงนี้เขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวมีคนบอกอีก ว่า นกน้อยนำโชค ต้นสะแยก ใบด่าง บางที ถ้าเป็นต้นสะแยก ใบด่าง แต่ลำต้นไม่ด่าง แต่ถ้าเป็นต้นนกน้อยนำโชค จะมีดอก นี่ค่ะ ใบด่าง ลำต้นด่างแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ได้ทำคลิปลงไปเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ลงไป หลายรอบมากๆนะคะ แล้วก็ มีคนเข้ามายอดวิวมากด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ ใครทำอะไรได้ก็ทำไปนะคะ ไม่ต้อง ไปอะไรนักหนานะคะ แล้วก็จะบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งว่า ช่วงนี้ จะมี มีจะเรียกว่าอะไรดีล่ะ ผู้คนนะคะที่หากินไม่สุจริต นี่ค่ะรากเยอะมากๆเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนใส่กระถางแปดนิ้วเลย เมื่อวานบ้านไร่วังพยอมก็ นั่ง เปิดบ้านรดต้นไม้ในสวนคุณตาแล้วก็กลับเข้ามา บ้านก็เลย ประตูรั้วไม่ได้ใส่กุญแจ ก็คือ ใช้ปิดแล้วก็ ใช้ไม้ขัดไว้เฉยๆนะคะก็คือ ปกติที่ทำมาแต่ละวันนะคะบางวันก็ ล็อกกุญแจบางวันก็ จะปิดแล้วก็ใช้ไม้ขัดไว้เฉยๆเพราะจะต้องรีบออกไปส่งต้นไม้เมื่อวาน ก็มีบุคคลที่ ที่เรียกว่า ยังไงดี ก็ไม่รู้ว่ามีเจตนาอะไรนะคะเข้ามาที่บ้านก็เปิดประตูรั้วเข้ามาเองนะคะโดยวิสาสะ <coughs> ไม่ได้เชิญ เข้ามาจนถึง ก็จะมีลานสำหรับไว้จอดรถ แล้วก็ สำหรับแขกไปใครมาก็จอดรถ ได้นะคะ กลับรถได้ในตรงนี้ เขาก็มายืนอยู่ตรงนั้นก็คือห่างจาก บ้านของบ้านไร่วังพยอมนิดหน่อย ประมาณสัก ห้าห้าเมตรหกเมตรได้ ก็มาเรียกบ้านไร่วังพยอม บ้านไร่วังพยอมก็เลย ลุกออกมา แล้วก็ถามว่า มีธุระอะไร เขาก็บอกว่า จะมาขอยืมน้ำมัน น้ำมันเบนซิน ไปเติมรถเพราะว่า รถวิ่งมาน้ำมันหมด บ้านไร่วังพยอมก็ถามว่าเป็นใครมาแต่ไหน เขาไม่ตอบ ไม่ตอบสักคำเดียวนะคะว่าเขาเป็นใครมาแต่ไหนชื่ออะไร ไม่แนะนำตัวด้วย บ้านไร่วังพยอมก็เลยปฏิเสธไปบอกว่าไม่มี ไม่มี ไม่มีน้ำมันสำรอง เขาก็ยืนหันลีหันขวางสักพักหนึ่งก็ถามว่า พี่หนูขยืมรถพี่หน่อยได้ไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อา ขอยืมรถ ไปซื้อน้ำมันหน่อยได้ไหม นั่นก็ยิ่งเป็นที่แปลกใจมากๆนะคะเพราะว่า ไม่เคยมีใครเรียก บ้านไร่วังพยอมว่าอา จะมีเรียกยายเรียกป้าแล้วก็เรียกพี่ ในหมู่บ้านแถบทางนี้นะคะก็จะเรียกอยู่แค่นี้คือไม่มีคำว่าอาถ้าอานี่ จะเป็นแต่ลูกหลานแท้ๆเท่านั้นที่เรียก บ้านไร่วังพยอมก็เลยถามว่า เป็นใครจำไม่ได้หรอกนะก็ว่าไปอย่างนี้เพราะเขาใส่โม่งมาด้วยนะคะใส่โม่งคลุมหน้าไม่ใช่ใส่หน้ากากนะคะใส่โม่ง บ้านไร่วังพยอมก็เลยปฏิเสธบอกว่าให้ไปไม่ได้หรอกเพราะว่าจะต้องไปส่งของ ปฏิเสธแล้วก็ยังไม่ไปนะคะก็ยังยืนหันลีหันขวางสักครึ่งชั่วโมงได้ไม่คุยนะคะ ไม่คุยคือยืนเฉยๆเหมือนตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีจะทำยังไงดี เข้ามาบ้านนี้จะหลอกได้ยังไงดีก็คือหันลีหันขวาง ไม่ไม่ทำอะไรทั้งนั้น ไม่พูดด้วย บ้านไร่วังพยอมก็เลยถามว่ามาแต่ไหนเขาก็ไม่ตอบเขาก็ยืนเฉย พอดีเลย หมาของบ้านไร่วังพยอมก็ มาแต่ในสวนป่าพ่อไปขับสงสัยจะเป็นกระต่าย ก็กลับเข้ามาพอได้ยินเสียงคนเขาก็กลับเข้ามากลับมาก็พรวดเลยเข้าใส่ บุคคลคนนี้ก็เลยเดินออกไปบ้านไร่วังพยอมก็เดินตาม เดินตามออกไปจนถึงรถ บ้านไร่วังพยอมก็ไม่รู้เนาะว่ารถมันเป็นยี่ห้ออะไร เรียกว่ารถยังใหม่กิ๊ก ทะเบียนป้ายยังไม่มีเลย ขี่รถใหม่ขนาดนั้นแต่ ไม่มี ไม่มีน้ำมันใส่รถมาแปลกมาก ไอ้ความที่บ้านไร่วังพยอมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะตอนแรกไม่ได้สงสัยอะไร ก็เดินไปถึงรถแล้วบ้านไร่วังพยอมก็ปิดน้ำเดินกลับเข้ามาบ้าน ก็เลย ล็อกประตูรั้วถึงได้หันกลับไปดูอ้าวรถคันที่ว่า มาขอ น้ำมันนั้น ไม่มีแล้วที่หน้าบ้าน ก็เลยไม่ได้สนใจว่าวิ่งไปทางไหนไปไปเหนือไปใต้ไปอย่างไรนะคะ อันนี้ถ้าถ้ามีคนชราอยู่บ้านคนเดียวนะคะ หรือว่าคนที่ไม่ได้ฟังข่าวข่าวอะไรเลย อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะขอมาบอกแล้วก็เตือนให้เพื่อนๆได้รู้กันนะคะว่า ตอนนี้มีมิจฉาชีพมาในแนวใหม่นะคะ เข้ามาถ้าเรา ช่วยเหลือไปก็คือ ปกติแล้วตามบ้านก็จะไม่ค่อยมี การซื้อน้ำมันมาไว้อยู่แล้วนะคะก็จะมีเฉพาะที่ว่าเขาใช้ ดูดน้ำก็จะมี ใช้เครื่องแบบนั้นก็คงจะ มีกันนะคะ แต่ก็น้อยมาก ก็จะมาในทำนองนี้ถ้าบอกไม่มีก็อาจจะมีรถของลูกหลานที่จอดอยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ ก็อาจจะขอยืมรถไปถ้าไปแล้วศูนย์นะคะอันนี้ก็เป็นมิจฉาชีพที่เข้ามาหลอกใหม่ ในหมู่บ้านของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็ฝากเตือนของกับ เพื่อนๆที่มีผู้ชราหรือว่า ผู้ที่ไม่ค่อยได้อ่านข่าวสารบ้านเมืองอะไรมากมายนะคะให้เตือนภัยกันไว้ไม่งั้นก็จะเสียทีเสียเปล่า ถ้าเขาขยืมรถไปได้รถก็สูญไป หรือว่า อยู่คนเดียว บ้านฐานะดีอาจจะ เกิดการจี้ปล้นขึ้นมาฉกชิงกันได้นะคะ อันนี้ก็ ขอฝากเตือนไว้นิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆ ที่ได้ดูคลิปของบ้านไร่วังพยอมนะคะว่าเพราะว่าตอนนี้มีมิจฉาชีพ มาใหม่นะคะ มาในเล่ห์เหลี่ยมต่างๆตอนนี้ก็มากมาย หลายรูปแบบมีทั้งหลอก แจกปุ๋ยแจกยา พอผ่านไปแล้วก็ขอทะเบียน บ้านขอหมายเลขบัตรประชาชน พอวันต่อมาก็แคป โปรไฟล์ของบุคคลคนหนึ่งที่มีคนรู้จักกันในหมู่บ้านเยอะๆหรือว่านับถือเชื่อถือกันเยอะๆแล้วก็ ไปขอ ให้โอนเงินให้ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่เจอมาสดๆร้อนๆในเวลา สองสาม วันนี้นะคะ เขาก็ มาให้โอนที่นี่บางคน ไม่ค่อยได้สนใจข่าวคราวอะไรเลยก็โดนหลอกไปนะคะโอนเงินให้บุคคลคนนี้ไป จริงๆแล้ว บุคคลคนนี้ไม่ได้รู้เรื่องเลย เขาฮือฮากันมาตั้งแต่ตอนเช้า กว่าจะรู้ความจับตัวกันได้ ปาเข้าไปเกือบสองทุ่ม ชาวบ้านหรือว่า คนที่เชื่อถือกันก็ โอนเงินให้ คนคนนี้ไปซะ เรียกว่า รวมๆกันแล้วเขาจะไม่เอามากนะคะเอาแค่ประมาณ สองพัน บาท ถึง สี่พัน บาทธุระนั่นนี่นะคะด่วนเลย ก็มีคนโอนให้ไปนะคะก็เสียได้ไปก็เป็นหมื่นๆนะคะ อันนี้ก็ อย่าไปเสียรู้หรือว่าที่เรียกว่าเสียค่าโง่นะคะ เพราะว่าข่าวข่าวมีให้ดูให้ ตรึกตรองกันให้ดีนะคะอันนี้ก็เป็นการชำต้นไม้เตือนภัยนะคะสำหรับ ผู้ที่อาจจะไม่ค่อยได้ฟังข่าวคราว ติดละครซีรีส์กันนะคะ อันนี้ก็มามาบอกกล่าว มาเตือนภัยกันโดยตรงเลยนะคะเพราะว่าป้าร่างพยอมนี่เจอมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ แจ้งความหรือว่าไม่ได้อะไรนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยและจิ๊บจ้อยสำหรับตัวป้าร่างพยอมเองนะคะ แต่ก็ได้เตือนภัยกับบุคคลอื่นไว้ เพื่อเป็น อุทาหรณ์ ตอนนี้ก็บ้านไร่วังพยอมก็ได้ ชำแล้วก็ ขยายใส่กระถางใหม่นะคะ ไว้ เพื่อทำพันธุ์นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เหลืออยู่เท่านี้เองแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วขยายไว้สองร้อยกว่ากระถางตอนนี้ก็หมดเหลืออยู่เท่านี้นะคะ ก็เป็นต้นที่ล้มเอ็นไม่สวยนะคะก็ ไม่มีคน ต้องการตอนนี้ก็มาชำใหม่นะคะ ชำใหม่ขยายใหม่ ก็เผื่อสักวันหนึ่งอาจจะย้อนกลับมาได้ดีสวยๆแบบนี้ ก็จะ ได้สตางค์กันอีกนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ